อ่ะคุณสุรวุฒิเกษตรกรปลูกนี่อะไรปลูกผัก GAP อันนี้ตรงจุดเลย GAP คือเกษตรปลอดภัยใช่ไหมคะเกษตรปลอดภัยนี่ไม่ใช้พาราควอตมั้งเคยใช้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อใช่ <laughs> อ่ะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าพาราควอตเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเกษตรกรที่ทำผักเลยเพราะเราจะเห็นได้ว่าตอนที่เขาออกกฎมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะคนที่ถูก จัดการก่อนเลยก็คือเกษตรกรผู้ปลูกผักเพราะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะเกษตรกรที่ปลูกผักเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พาราควอตอยู่เหมือนกันเราใช้พาราควอตเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะเคลียร์แปลงก่อนที่จะเตรียมดินเก็บเกี่ยวนะครับแต่บางคนก็บอกว่ามันก็ใช้อย่างอื่นได้นี่ใช้ไกลโฟเซตใช้ ยาฆ่าหญ้าอย่างอื่นก็ได้จริงๆก็ใช้ได้ครับในกรณีที่เราเคยทำมาแต่มันอาจจะมีบางช่วงที่จำเป็นจะต้องใช้ตัวพาราควอตนะครับโดยเฉพาะในพืชบางประเภทนะครับที่เป็นผักผลพวกพริกพวกมะเขือพวกนี้นะครับพืชเหล่านี้เนี่ยกรอบเขาจะยาวอย่างเช่นพริกเนี่ยนะครับปลูกกันสามเดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตต่ออีก สองถึงสาม เดือนเพราะฉะนั้นในระหว่างการปลูกการดูแลและเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยนะครับจะมีหญ้าเกิดขึ้นในทุกช่วงอายุนะครับดังนั้นทางเลือกในการจัดการหญ้าในแปลงผักผลของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพริกเนี่ยนะครับที่ใช้หลักๆเลย นานกันมาแล้วก็คือใช้พาราควอตในการเก็บหญ้าในร่องพริกนะครับเพราะว่าเก็บกันประมาณเดือนละครั้งหรือบางทีสองเดือนครั้งหรือบางทีสิบห้าวันครั้งแล้วแต่สภาพอย่างผมเองเนี่ยนะครับผมทำเกษตรปลอดภัยก็คือทำผักปลอดภัยเพื่อส่งออกไปยุโรปสิ่งที่เราแปลกใจมากที่สุดนะครับก็คือผมเนี่ยใช้พาราควอตในแปลงพริกและในแปลงผักที่ส่งให้กับโรงแพ็คผักไปยุโรปมานี่ประมาณห้าปี นะครับเราโดนตรวจทั้งในสวิตเซอร์แลนด์ในอังกฤษในเยอรมันทุกๆประเทศในในยุโรปเนี่ยนะฮะสุ่มผักสุ่มพริกของเราไปตรวจทุกๆเจ้าผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีพาราควอตไปตกค้างในผลผลิตเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นพริกก็ดีนะครับมะเขือเปราะผักชีต้นหอมขึ้นช่ายหรือผักอื่นๆไม่เคยมีนะไม่เคยมี ก็เลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่าคนที่มาดังในเรื่องการแบรนด์เนี่ยเขาไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนและพอแบนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรผู้ปลูกผักเหมือนกับว่าจะไม่ได้รับผลกระทบแต่จริงๆแล้วเราได้รับผลกระทบมากนะครับอย่างผมพืชตัวหลักตัวหนึ่งที่ผมทำก็คือในส่วนของพริกเนี่ยนะครับเดิมทีพริกเนี่ยพอเราปลูกเสร็จเนี่ยนะครับประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันหญ้าจะเริ่มมาแล้วแต่ในช่วงหนึ่งเดือนประมาณห้าสิบวันแรกของพริกเนี่ยเราพ่นพาราควอตยังไม่ได้เพราะว่าต้นยังอ่อนอยู่แต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้พาราควอตในการเก็บลูกหญ้าในแปลง ในแปลงเนี่ยประมาณสักสิบห้าวันถึงถึงสามสิบวันครั้ง พอบอกว่าไม่มีพาราควอตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าใช้แรงงานคนถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะไปเอาแรงงานคนจากไหน มา เอาหญ้าออกจากในแปลงพริกแล้วการที่เราเอาแรงงานคนมาถากหญ้ามาถอนหญ้าเนี่ยก็ไปเป็นผลกระทบกับผักของเราอีกเช่นมันมีเคสหนึ่งนะฮะไปจ้างแรงงานที่เขาเคยเอารุ่นในเอารุ่นหญ้าในแปลงมันสำปะหลังในแปลงอ้อยมาเอารุ่นหญ้าในแปลงของพริกปรากฏว่าผ่านไปสามวันพริกเหี่ยวตายทั้งสวนเลยเพราะว่าจอบที่เขาเอามาถากหญ้าเนี่ยนะครับมันไปทำลายรากของพริกที่มันอยู่ตื้นๆนะครับแล้วพวกเชื้อโรคก็เข้าไปทำลายพริกอีกทีหนึ่งแล้วนอกจากนั้นนะครับต้นทุนก็มหาศาลมากปกติเราใช้พาราควอตเก็บลูกหญ้าในแปลงพริกเนี่ยนะครับต้นทุนประมาณรอบหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งไร่แต่พอใช้แรงงานคนต้องใช้อย่างน้อยๆก็คือห้าคน นะครับวันละสามร้อยบาทครั้ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยการแข่งขันในตลาดของผักไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศก็ดีเนี่ยมันแข่งขันกันหนักมากยิ่งขึ้นเพราะมันมีผักจากต่างประเทศเข้ามาแข่งอย่างพริกเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเมืองไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ ผลิตพริกสดเลี้ยง หลายๆประเทศโดยเฉพาะโดยเฉพาะประเทศรวยๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเป็นสิงคโปร์เราทำเลี้ยงเขาราคาก็ดีไม่มีคู่แข่งวันดีคืนดีปัจจุบันนี้มีเวียดนามทำพริกขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับมีพม่าล่าสุดพม่าทำพริกสามปีจะแซงประเทศไทยอยู่แล้วเพราะอะไรครับด้วยประเทศเข้าใหม่มีแรงงานเยอะประเทศไทยรับจ้างเก็บพริกกันอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้ค่าแรงในการเก็บพริกแต่พม่าเก็บอยู่ที่หนึ่งถึงสองบาทไม่ต้องไปพูดถึงแรงงานในการถอนหญ้านะครับของเขาเนี่ยมีแรงงานเขาสามารถจัดการได้แน่นอนแต่ของเราไม่มีแล้วพอรัฐนะครับแบนโดยที่ไม่ได้ใส่ใจข้อเท็จจริงแบบนี้มันเลยกลายเป็นการหักแขนหักขาประชาชนหักแขนหักขาเกษตรกรจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่นะครับที่จำเป็นต้องใช้พาราควอตจริงๆเกษตรกรที่ปลูกผักก็มีความจำเป็นต้องใช้และผมคิดว่าเกือบจะทุกทุกพืชนะฮะจำเป็นต้องใช้อย่างผักนี่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยบางคนอาจจะบอกไม่เดือดร้อนเพราะว่า แปลงผักในหลายๆพื้นที่ไม่ได้ปลูกต่อกันไวนะครับอาจจะมีช่วงเวลาในการพักแปลงเคลียร์หญ้าสักสิบห้าวันสามสิบวันใช้พวกไกลโฟเซตหรือตัวอื่นได้แต่ในอนาคตนะครับเกษตรกรจะต้องเร่งรอบในการผลิตมากยิ่งขึ้นพาราควอตก็จะจำเป็นมากยิ่งขึ้นคือพอถอนผักออกรอบนี้แล้วมีหญ้าอยู่นิดหน่อยก็เอาพาราควอตเก็บแล้วก็ไถใหม่แล้วก็ปลูกต่อนะครับเนี่ยมันคืออนาคตที่เราจะต้องเร่งแต่พอเราจัดการเอาเครื่องมือตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราลำบากมากยิ่งขึ้นอย่างพริกเนี่ยตอนนี้นี่ยังมองหน้ากันอยู่เลยกับเพื่อนๆทีมที่ปลูกพริกกันด้วยกันเพราะว่าเมื่อก่อนเรามีพาราควอตเอาเข้าไปใช้ในแปลงพริกได้ตอนนี้เราไม่มีแล้วและพอจะไปใช้ตัวกลูโฟซิเนตมันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกึ่งดูดซึมนะครับกึ่งดูดซึมก็คือตัวฤทธิ์ดูดซึมของมันเนี่ยก็จะไปทำลายโครงสร้างของรากพริกที่มันอยู่ตื้นๆตามผิวดินหน้าแปลงมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการลดความสามารถในการแข่งขันซึ่งในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ทำเกษตรเพียงเพื่อเลี้ยงพวกเราเองแต่เราทำออกไป ส่งออกแล้วก็ไปสู้กับต่างประเทศ ซึ่งเขามีจุดเด่นอย่างอื่นที่แข็งมากกว่าเราก็คือเรื่องของค่าแรงที่จะเอาไปใช้นะครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะหลายๆคนก็เลยค่อนข้างจะท้อใจกับการทำเกษตร เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราไม่มีทางออกนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าภายใต้การแข่งขันที่มันเข้มงวดขึ้นทุกวันเนี่ยเกษตรกรไทยโดนรังแก แทนที่ภาครัฐเนี่ยจะช่วยให้เรามีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการไปแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาตามเราขึ้นมาติดๆทุกวันทุกวันกลับกลายเป็นว่าทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันด้อยลงทุกที แล้วไม่รู้ว่าเราจะไปแข่งขันเขาได้ยังไง และถ้าแข่งขันไม่ได้จะทำยังไง ความรู้ของคนไทย สถาบันการศึกษาที่จะหล่อหลอมลูกหลานเราก็ไม่สามารถจะให้คนไทยไปแข่งกับ คนในญี่ปุ่นในเกาหลีได้มากนะ เพราะฉะนั้นทางออกหนึ่งก็คือการทำภาคเกษตรนะครับ อยู่ในภาคเกษตร ซึ่งมันสามารถจะยกระดับคุณภาพชีวิตได้ แต่พอมาหักแขนหักขากันแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ลำบากมาก แล้วก็ที่น่าเศร้าก็คือคนที่ออกมาพูดเรื่องพาราควอตมากที่สุด เรื่องสารเคมีกำจัดศัตรูพืชมากที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้จริงๆเลย แล้วก็เหมือนกับมาเขียนเสือให้วัวกลัวทั้งประเทศ ปลุกให้คนที่ไม่รู้เรื่องกลัวตามๆกันไป แม้แต่สื่อหลายๆคนไม่เคยรู้เรื่องเลยก็มาพูดเหมือนจะรู้เรื่องแล้วก็ปั่นกันไปกลายเป็นเสียหายแบบนี้ครับ
เออ พูดไม่ออก คุณสุรวุฒิคะ คือเราเนี่ยดิฉันเนี่ยเท่าที่ตามข่าวเนี่ยเออเราก็พูดกันบ้างเนี่ยเอ้ยคนปลูกผักเนี่ยเขาไม่จำเป็นหรอกเขาไม่เดือดร้อนหรอกเพราะคนปลูกผักเขาไม่ใช้พาราควอตแต่โอเคคุณคุณปลูกผัก จี เอ พี เกษตรปลอดภัยส่งไปยุโรปอันนี้ confirm ว่าส่งได้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมี
ส่งส่งได้ครับไม่เคยเจอไม่เคยเจอว่ามีพาราควอตติดในผลผลิตของเราที่ส่งไปแต่อย่างหนึ่งที่คนฝ่ายที่ต่อต้านการใช้สารเคมีใช้พาราควอตเนี่ยไม่สื่อสารให้ชัดเจนก็คือเวลาพูดไปบอกว่าผักเขาผักไม่ใช้พาราควอตก็ได้ก็เขาไม่ได้เอาพาราควอตไปพ่นผักแต่เขาเอาไปพ่นหญ้านะครับไปพ่นหญ้าในแปลงของผักไม่ว่าจะพ่นหญ้าก่อนที่จะปลูกผักหรือว่าในแปลงของผักที่สามารถจะพ่นได้ตัวนี้เป็นเรื่องที่การให้ข้อมูลไม่ครบมันก็เลยเกิดการปัญหาเรื่องการสื่อสารค่อนข้างจะสูงมากในประเด็นของพาราควอตครับ
ไม่เคยเจอปัญหา อ๋อ เออ อืม นี่ไงคือหนึ่งการให้ข้อมูลไม่ครบหรือการรับข้อมูลแล้วกันนะสมมติสื่อเนี่ยรับข้อมูลจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวอันนี้ต้องยอมรับว่าดิฉันก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วก็พอหลังจากมีปัญหาเนี่ยเนี่ยเรื่องพาราควอตเมื่อเดือนที่แล้วดิฉันก็ดูตามสื่อนะว่าเขาพูดอะไรกัน เราเนี่ยในฐานะเคยนั่งอยู่ตรงนั้นเรารู้เลยว่าคนที่สื่อเขาก็พูดจาก พูดจากสิ่งที่เขาอ่านเนี่ยคือซึ่งเป็นข้อมูลด้านนั้นเยอะๆแต่พอเรามาฟังข้อมูลอีกด้านเราถึงรู้ว่าคือข้อมูลด้านเนี้ยมัน ถูกเผยแพร่ออกไป น้อยหรืออาจจะมากเพราะเราก็พยายามพูดพูดกันนะแต่มันไม่ถูกขยายต่อมันไม่ถูกขยายต่อให้สร้างความรู้ความเข้าใจกันจริงๆเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัชพืชเนี่ย วัชพืชเป็นศัตรูพืชใช่ไหมและสารกำจัดวัชพืชเป็นปัจจัยการผลิตอ่าอันนี้มันต้องเข้าใจว่าปัจจัยการผลิตคือใครถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนเกษตรหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรเขาไม่เข้าใจนะว่าปัจจัยการผลิตคืออะไรและมันสำคัญอย่างไรเพราะว่าบางทีบางทีคนคนไม่รู้เราก็ไปว่าเขาไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะใส่ข้อมูลอย่างไรเพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะอ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกฝ่ายเดือดร้อนแล้วเราเราฟังดูแล้วทุกฝ่ายเดือดร้อนจริงๆแล้วนะคะและปัญหาหลักๆที่ดิฉันฟังดูเนี่ยหนึ่งก็โอเคถ้าใช้พาราควอตไม่ไม่ได้ซึ่งมันมันใช้ไม่ได้จริงๆอยู่แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ก็ต้องใช้คนใช้คนปัญหาที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คือต้นทุนแล้วแหละเรื่องคนต้นทุนทุกคนมีปัญหาเหมือนกันสองก็คือว่าก็ต้องไปใช้สารตัวอื่นๆที่อาจจะทดแทนได้แม้ว่าจะไม่ได้ทดแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ใช้ได้บ้างนะซึ่งมันก็ใช้ใช้ ใช้เอ่อแพงแพงด้วยอ่ะคือใช้ได้บ้างกลูโฟซิเนตตอนนี้มีแต่กลูโฟซิเนตที่ใช้ได้ใช่ไหมเพราะไกลโฟเซตก็ก็จำกัดการใช้ใช่ไหมนะอ่าก็ใช้ได้บ้างแต่ก็แพงด้วยแล้วก็ ไม่ได้ใช้ทุกพืชแล้วก็ไม่ได้ผลดีเหมือนพาราควอตด้วยใช่ไหมเพราะกลูโฟกลูโฟซิเนตเป็นกึ่งดูดซึมด้วยใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยปัญหาต่างๆแบบเนี้ย เราจะทำยังไงกันอ่ะ มีใครจะเสริมมีใครจะเสริมตรงนี้ไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะคุณสุรวุฒิเชิญค่ะ
เรื่องเรื่องที่เศร้าที่สุดอย่างหนึ่งใน ในบรรยากาศของ ภาคเกษตรเรายุคหลังๆอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือ เราได้ใครก็ไม่รู้มาเป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตร เรามีรัฐมนตรีเกษตรที่รัฐมนตรีช่วยเกษตรที่ขยันมากแต่ไม่รู้ชื่อสารเคมีทางการเกษตรสักตัว ไม่รู้อะไรเลยนะฮะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ไปดันเรื่องสารพัดเรื่องเลยที่จะสร้างปัญหาไปพูดผมผมใช้คำว่าแบบนี้ได้โดยที่ผมคิดว่าไม่ผิดก็คือไปพูดเพ้อเจ้อถึงขั้นบอกว่าอนาคตเนี่ยเราจะเป็นทำเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามันเป็นความเพ้อเจ้อแล้ว ก็กลายเป็นปัญหาตรงที่ว่าไอ้ความเพ้อเจ้อเหล่านี้เนี่ยมีคนเอาไปพูดต่อๆเอาไปปั่นต่อแล้วทำให้สังคมเราที่อ่อนไหวต่อเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะเริ่มมอง ดำเป็นขาวมองขาวเป็นดำในต่างประเทศที่ผมได้สัมผัสบ้างเนี่ยนะครับหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราพูดเรื่องเกษตรของญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเราบอกญี่ปุ่นเนี่ยทำเกษตรพรีเมียมทำเกษตรอินทรีย์เขาไม่ใช้สารเคมีอะไรประมาณนี้ที่เรารับทราบกันใช่ไหมฮะแต่พอเวลาเราไปคุยกับคนที่อยู่ในภาคเกษตรของญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือที่เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้สารเคมีแล้วก็บอกว่าเขาใช้เยอะกว่าเราด้วยนะไอยา
ยาฆ่าหญ้าในญี่ปุ่นมีบางตัวที่พ่นตายพ่นหญ้าตายไปแล้วสามปีไม่เกิดเลยก็มี เขาก็ยังใช้กันอยู่ผมมีลูกค้าญี่ปุ่นรายหนึ่งที่เป็นโรงงานผลิตอาหาร ส่งไปญี่ปุ่นนะครับเป็นคนญี่ปุ่นก็คุยกันเขาบอกว่าเขาตลกประเทศไทยมากที่ประเทศไทยมองสารเคมีเป็นอาชญากรรม มองการใช้สารเคมีทางการเกษตรเป็นอาชญากรรมมองเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเป็นอาชญากรแล้วก็ไปมองว่าจะพยายามทำให้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศเขาบอก คุณทำไม่ได้นะเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณจะทำเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศนะประเทศไทยเตรียมล่มสลายได้เลย เนี่ยครับคือสิ่งที่น่าเศร้ามากแล้วผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยนะครับคนที่อยู่ในภาคเกษตรไม่ว่าจะเป็นวิชาการเป็นภาคธุรกิจเป็นเกษตรกรเองเนี่ยนะครับเราควรจะรวมกลุ่มกันจริงๆแล้วเราควรที่จะต่อสู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีไม่ใช่อาชญากรเกษตรกรที่ใช้สารเคมีทางการเกษตรไม่ใช่การสร้างอาชญากรรมเราไม่ได้ทำลายโลกเราไม่ได้ทำลายสิ่งมีชีวิตแต่เราช่วยสร้างอาหารนะครับเราผลิตสินค้าเรากระตุ้นการเติบโตของประเทศนะครับผลิตอาหารแล้วก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาไปเราจะต้องเป็นเหมือนญี่ปุ่นเป็นเหมือนกับประเทศในยุโรปหรือหลายๆประเทศที่เขาสามารถผลิตสินค้าเกษตรส่งออกแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนได้ไม่ใช่ว่าจะมาปลูกแค่กินแล้วก็กินแค่ปลูกผมไปเห็นโฆษณาที่เป็นคนของส่วนที่พยายามกระตุ้นเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะคล้ายๆกระแนะกระแหนเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเป็นวิดีโอที่เขาปลูกแตงโมในป่าหญ้ามีข้าวโพดสองสามต้นในป่าหญ้าแล้วก็ชูบอกว่าเนี่ยมันอยู่กับหญ้าได้มันเป็นเรื่องตลกมากที่มันมีภาพเหล่านี้ออกมาและคนในสังคมหลายๆคนเชื่อและชื่นชมมันเป็นเรื่องตลกมากครับว่าเรามีความบิดเบี้ยวในการเรียนรู้ในการศึกษาเราหรือเปล่ามันจึงทำให้ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่คนไทยยอมรับได้แล้วก็เอามาพูดปากต่อปากแม้แต่คนที่อยู่ในสื่อคนที่อยู่ใน เป็นบุคคลสาธารณะนะครับเขาก็เชื่อสิ่งเหล่านี้แล้วก็พยายามที่จะดันไปทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงและตอนนี้นะครับมันคล้ายๆสงครามไกลๆเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ฟากของ เอ็น จี โอ นะครับได้สัมผัสฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะมันมีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวมากนะครับมีความพยายามที่บอกว่าจะพยายามก่อตั้งกองทุนคล้ายๆกองทุนสสสแล้วก็ไปรีดภาษีจากปุ๋ยเคมีสารเคมีทางการเกษตรเพื่อที่จะเอาเงินนั้นเนี่ยเข้าไปในกองทุนและให้กองทุนเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเกษตรอินทรีย์ นะครับเมื่อก่อนผมก็คิดเหมือนหลายๆคนเราเริ่มการทำเกษตรคนในรุ่นผมเนี่ยนะครับเราจะมีความอินกับเกษตรอินทรีย์มากนะฮะอยากจะปลูกป่าอยากทำว่านักเกษตรมากทะเลาะกับพ่อนะครับพ่อผมนะบอกผมว่ามึงรู้ไหม
ทำ ทำโคกหนองนาแล้วยังทำโคกหนองนายัง
เอ่อดีที่กลับใจก่อนไม่งั้นคงทำไปแล้วว่า พ่อผมเนี่ยบอกผมว่ามึงรู้ไหมกว่าจะทำแปลงพริกให้มึงได้กูขุดตอไม้มาไม่รู้กี่ตอใช้เวลาเสียเวลามาหลายปีหนีตำรวจก็หนีตำรวจวันนี้คืนนี้มึงจะมาปลูกต้นไม้ให้มันรกเหมือนเดิมได้ยังไงไอเราก็บอกว่าไม่ได้เราอยากจะมีวนเกษตรมีต้นไม้ทำอินทรีย์นะครับแล้ววันหนึ่งพอเราทำในเชิงธุรกิจเราก็พบว่าปัญหาของการทำอินทรีย์อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อมันไม่ได้ในส่วนของสเกล นะครับมันมันไม่สามารถจะทำในภาพใหญ่ได้แล้วมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับผมเคยคุยกับผู้บริหาร บริษัทผลิต แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรส่งออกท่านหนึ่งเขาบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ยเราแปลกตรงที่ว่าเราบอกว่าเราจะพยายามอยากจะอัพในเรื่องของสินค้าเกษตรอินทรีย์แต่เราไม่เคยไปดูในเรื่องของ สินค้าแมสที่มันเป็นปลอดภัยทั่วๆไปเลยเหมือนกับว่าคุณยังมีผักคะน้าโลละสิบห้าบาทอยู่แล้วคุณจะไปขายผักคะน้าอินทรีย์โลละเก้าสิบโลละร้อยเนี่ยใครจะไปซื้อของคุณมันไม่เหมือนในยุโรปนะฮะยุโรปเนี่ยมัน standby ไว้ที่ราคาสูงและคือปลอดภัยหกสิบพอจะไปขายอินทรีย์เก้าสิบตลาดอินทรีย์มันถึงโตเขาเลยบอกว่า เมืองไทยเนี่ยถ้าไม่สามารถจะสร้างมาตรฐานเกษตรปลอดภัยได้ยังไงอินทรีย์ก็ไม่โตนะครับเรามันก็กลายเป็นปัญหาตอนนี้มันเมื่อวานผมคุยกับนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักการเมืองท่านหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาประเทศเนี่ยเราจะต้องมุ่งไปที่การทำ เกษตรเชิงอุตสาหกรรมเกษตรเชิงพาณิชย์เราพอบอกว่าตอนนี้เกษตรกรอายุเยอะมากขึ้นนะครับเราจะต้องสร้างเกษตรกรคนรุ่นใหม่ๆเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยมีโครงการเนี่ยส่ง talent ต่างๆให้เกษตรกรรุ่นใหม่ๆเยอะแยะเลยผมบอกว่าผิดทางแล้วเพราะว่าคุณจะให้คนรุ่นใหม่ลงไปทำเกษตรโดยตรงเนี่ยมันมันไม่ได้สมมติคุณมีที่พันไร่จะให้คนรุ่นใหม่ลงไปทำเกษตรที่พันไร่อย่างน้อยต้องมีร้อยสองร้อยคน นะฮะแล้วลงไปทำไม่รู้มันจะรอดไม่รอดแต่ถ้าคุณสร้างผู้ประกอบการเกษตรขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยคุณสามารถลงไปดูพื้นที่พันไร่นั้นได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราบิดเบี้ยวไปหมดเรามอง ภาพของการทำเกษตรเนี่ยเป็นเฉพาะเรื่องของการทำเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินแบบเล็กๆน้อยๆทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมุ่งไปในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์เพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับกวดเราขึ้นมาเต็มที่แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วนะครับตลาดพริกในมาเลเซียผมค่อนข้างจะเชี่ยวชาญในเรื่องของพริกหน่อย ตลาดพริกในมาเลเซียเนี่ยนะครับเป็นของพริกเขียวเป็นของเมืองไทยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนของพริกแดงเนี่ยเป็นของเวียดนามนะครับ สามปีที่ผ่านมานะครับพริกเขียวเริ่มกลายเป็นของพม่าไปแล้วปีที่แล้วเนี่ยพริกเขียวในมาเลเซียเริ่มเป็นของพม่าประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พริกแดงอีกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรไทยเริ่มโดนบีบเล็กลงเรื่อยๆแต่รัฐไม่เคยสนใจในเรื่องพวกนี้เลยครับมานั่งอยากจะส่งเสริมแต่ในเรื่องของอินทรีย์อย่างเดียวทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยถามผู้ส่งออกผมผมมีลูกค้าที่เป็นโรงแพ็คผักสดส่งไปยุโรปอยู่ประมาณ ห้าหก เจ้าผมเคยถามว่า คุณไม่อยากจะส่งผักอินทรีย์ไปยุโรปบ้างเหรอเขาบอกว่าอยากส่งสิคุณทำได้ไหมล่ะทำพริกอินทรีย์ที่ไม่มีสารตกค้างแล้วก็ไม่มีโรคแมลงติดไปด้วย ผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับบอกแค่ว่าถ้างั้นเราก็ทำปลอดภัยกันดีกว่า เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงครับแต่เรายังไปบอกอยู่ว่าถ้าทำอินทรีย์ได้โอกาสของเกษตรกรไทยในการส่งออกจะเยอะมากขึ้นจริงๆแล้วมันแทบไม่มีโอกาสเลย
อ่ะดิฉันดิฉันขอคำตอบสั้นๆเผื่อมีคนถามดิฉันจะได้ตอบได้ว่าที่บอกว่าทำอินทรีย์เนี่ยทำเกษตรอินทรีย์ที่จริงๆเรารัฐบาลอยากนะเพราะเขาทำออกมา ทำไม่ได้เพราะอะไรจะให้ตอบว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันขายไม่ได้หรือว่ามัน มันทำเยอะๆไม่ได้หรือว่ามันไม่สวยมันอะไรจะตอบว่าไงทำไมเกษตรอินทรีย์ถึงเป็นธุรกิจไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมไม่ได้คะ
เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นอุตสาหกรรมไม่ได้แต่มันไม่สามารถจะเป็นตัวหลัก
อ๋อ
ของภาคเกษตรได้เพราะเกษตรอินทรีย์มีข้อจำกัดคือหนึ่งเราทำในเชิงอุตสาหกรรมใหญ่ๆแล้วเนี่ยครับถามว่าทำได้ไหมอาจจะทำได้แต่ความคุ้มค่ามันไม่ได้ครับเพราะต้องใส่นวัตกรรมใส่ต้นทุนมากมายลงไปแล้วมันก็ต้นทุนสูงจนเกินไปก็ไม่ได้สองนะครับเวลาคนกินเนี่ยคนไม่ได้ต้องการแค่บอกว่าปลอดภัยเฉยๆแต่เราก็ต้องการว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยมันก็ต้องสวยงามด้วยมันต้องสะอาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจึงไม่สามารถตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดครับ
โอเคค่ะ
ผมผมผมคิดว่า
มีเวลาสิบนาทีนะคะ
สิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือในกระบวนการที่ผลักดันในการแบนสารเคมีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพาราควอตก็ดีหรือว่าตัวอื่นที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีองค์กรพัฒนาเอกชนก็คือกลุ่มของ เอ็น จี โอ ที่เขาทำงานเป็นล่ำเป็นสันมีทีมงานไปตั้งแต่ทำอินโฟกราฟิกออกสื่อทำทุกอย่างเขาทำเป็นเรื่องเป็นราว แต่เราอะครับเรามีองค์กรมีสถาบันที่จะทำงานเหล่านี้ให้กับเกษตรกรจริงๆไหมและเกษตรกรจะต้องพร้อมที่จะเข้าไปเป็นส่วนร่วมเป็นสมาชิกในการที่จะสนับสนุนงานเหล่านี้เมื่อก่อนนะครับเมื่อปี หกสิบ เนี่ยผมมีปัญหาเรื่องพริกนำเข้าก็พยายามที่จะเข้าสู่สถาบันองค์กรของเกษตรกรเพื่อที่จะแก้ปัญหาก็มาเนี่ยครับสภาเกษตรกรแห่งชาติทำงานวิ่งกันอยู่ปีหนึ่งสรุปว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยผมก็เลยถอยออกมาณวันนี้ผมคิดว่าเราไม่ต้องไปแปะกับองค์กรที่เป็นหน่วยงานของรัฐหรืออะไรก็ตามแต่เราทำยังไงเราจะมีองค์กร ของเกษตรกรจริงๆที่เข้มแข็งนะครับเป็นองค์กรที่รวมไม่ไม่ใช่ว่าตอนนี้เรามีสมาคมทุเรียนมีสมาคม ไร่อ้อยมีสมาคมข้าวโพดมีหลายสมาคมมากแต่แต่ละสมาคมเนี่ยเรายังไม่มีตัวที่เป็นคลัสเตอร์จริงๆที่ว่าตอนนี้เราเห็นปัญหาเรื่องนี้แล้วมีคนที่จะขับเคลื่อนปัญหาตัวนี้จริงๆอาจารย์ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องคุยกันถึงว่าเราต้องมีองค์กรของเกษตรกรจริงๆที่เราจะช่วยกันผลักดันเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของเกษตรกรจริงๆตรงนี้ก็ต้องขอฝากนะครับว่าหลายๆท่านน่าจะมี
ไม่สมาคม
power และมีบารมีเพียงพอที่จะช่วยก่อร่างสร้างตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วทางฝั่งพวกผมเนี่ยเรามีพรรคพวกมีเพื่อนๆทางเกษตรเราก็ยินดีที่จะ ขนกันแล้วก็มาร่วมแล้วก็ช่วยกันเพื่อที่จะพิทักษ์ผลประโยชน์ของเราครับ
ขอบคุณค่ะ